สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้นะครับเป็น EP ที่เราจะมาลง EP กันช่วงเย็นๆนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้อากาศตลอดทั้งวันร้อนมากๆเลยนะครับเราก็เลยจะพามาชมบอนสีช่วง เย็นๆบ่ายๆกันนะครับวันนี้เรามีบอนสีราคาแพ็คคู่มาให้ FC ทุกๆท่านนะครับได้จับจองนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้ปล่อยนะครับบอนสีแพ็คคู่ไปในราคาพิเศษส่งกันเลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น
ไปชมฟรีอยู่ทั้ง
EP พิเศษอีกแล้วนะครับบอนสีแพ็คคู่นะครับราคาพิเศษส่งฟรีนะครับแล้วก็เป็น ไม้นอกตู้ด้วยนะครับนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับและเซตนี้นะครับเคยบอก FC ไปหลายคนแล้วนะครับว่าจะปล่อยนะครับลูกเจ้าวังนะครับใบกลมปากคาร์ฟนะครับแล้วก็เป็น EP พิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เราเปิดให้ต้นนี้เลยนะครับนี่ลูกเจ้าวังนะครับต้นนี้โหสวยมากนะครับใบกลมนะครับอ่ะจัดไปเลยครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับราคาพิเศษนะครับผมนี่เราเลี้ยงไว้นอกตู้แล้วนะครับไม่ได้อยู่ในตู้นะครับฉะนั้นแข็งแรงแน่นอนนะครับคู่ที่1นะครับค่อยๆแคปแล้วก็ส่งมานะครับคู่ที่1นะครับลูกเจ้าวังนะครับต้นที่1นะครับสวยมากนะครับสีโอรสนะครับแล้วก็มีลายปลาคาร์ฟด้วยนี่ครับต้นที่2นะครับคู่นี้นะครับเอาไปเลยนะครับในราคาเพียง150 บาทส่งฟรีนะครับคู่นี้นะครับ150 บาทส่งฟรีนะครับคู่ที่1นะครับเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปเลยครับคู่ที่2นะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับสวยมากนะครับจริงๆมันเป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับแต่ว่าทรงใบเขาจะออกมาเป็นหอกๆหน่อยนะครับมีความด่างสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะมีราคาพอสมควรนะครับคู่ที่2นะครับมีบอนใบหอกนะครับแล้วก็บอนกาบสีแดงสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับใครชอบบอนกาบสีแดงๆนะครับบอกเลยครับว่าคู่นี้นะครับผมให้พิเศษอีกแล้วนะครับในราคาเพียง130 บาทส่งฟรีนะครับ130 บาทส่งฟรีใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ คู่ที่2นะครับผม และคู่ที่3นะครับโอ้คู่นี้พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่ากระถางนี้มี2ต้นนะครับเป็นลูกไม้นะครับมีด่างเหลืองสวยมากเลยนะครับย้ำนะครับมี2ต้นฟอร์มกอเลยนะครับหรือว่าจะเอาไปแยกก็ได้นะครับ ต้นนี้นะครับเรา ให้ไปนะครับ1กระถางมี2ต้นแล้วก็ให้ขุนไกลไปด้วยนะครับซึ่งเป็นบอนป้ายที่สวยมากนะครับเป็นบอนนอกตู้ที่เลี้ยงแล้วรับรองว่า แข็งแรงจริงๆนะครับคู่นี้นะครับเซตที่3นะครับเอาไปในราคาเพียง150 บาทนะครับถูกมากๆเลยนะครับเฉพาะขุนไกลต้นเดียวก็เกือบร้อยแล้วนะครับโอ้โหอันนี้อีกนะครับได้ทั้ง2ต้นเลยนะครับคู่นี้นะครับคู่ที่3เอาไป150 บาทส่งฟรีใครสนใจแคปทักเข้ามาเลยครับและคู่ที่4นะครับเป็นลูกเจ้าวังนะครับเป็นบอนใบกลมปลาคาร์ฟนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะครับการันตีว่าโตไปนี่สวยจริงๆนะครับตอนนี้ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง4กระถาง5นี่พุ่งแน่นอนนะครับบอกเลยนะครับว่างามจริงๆครับลูกเจ้าวังนะครับแม่เขาก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับคู่ที่4นะครับคู่นี้นะครับ ให้ต้นนี้ไปนะครับเป็นเม็ดสีเขียวต้นนี้จะเป็นลูกของเรนูนครนะครับนี่เห็นไหมครับการันตีว่าเป็นความงามที่แบบโตไปใบกลมสวยแน่นอนนะครับใครชอบนะครับเซตนี้นะครับเซตที่4นะครับเอาไปเพียง125 บาทส่งฟรีนะครับคู่ที่4นะครับจัดไปเลยนะครับใครชอบใบกลมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวมีเม็ดสีแดงสวยนะครับแล้วก็เป็นใบกลมปลาคาร์ฟด้วย125 บาทส่งฟรีแค่ต้นนี้ก็คุ้มแล้วครับคิดซะว่าต้นนี้แถมไปแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบลูกไม้เจ้าวังนะครับ และคู่ที่5นะครับเป็นลูกเจ้าวังทั้ง2ต้นเลยนะครับต้นนี้นะครับก็จะออกไปในทางสีแดงๆนะครับคราบๆหน่อยนะครับตอนนี้หน้าเขายังไม่เปิดนะครับอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็เปิดแล้วนะครับและต้นนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟขาวนะครับลายด่างขาวสวยมากนะครับซึ่งเป็นลูกเจ้าวังใบกลมทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้นะครับคู่ที่5เอาไปในราคาเพียง130 บาทส่งฟรีนะครับใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสวยมากนะครับใบกลมได้ไป2สีเลยนะครับนี่ด่างขาวนะครับใบกลมแล้วก็ด่างปลาคาร์ฟนะครับนี่กำลังมานะครับการันตีว่าโตขึ้นเนี่ยสวยแน่นอนนะครับใครสนใจลูกเจ้าวัง2ต้นนี้ทักและแคปกันเข้ามาเลยนะครับ และคู่ที่6นะครับเป็นลูกเจ้าวังเหมือนกันนะครับแต่เสน่ห์ของเขาต้นนี้จะมีความขาวบริสุทธิ์มากนะครับซึ่งการันตีความใบกลมแล้วก็เป็นปลาคาร์ฟนะครับขาวเขียวนะครับที่สีต้นจริงอ่ะจะเป็นขาวแบบนวลนวลบริสุทธิ์นะครับต้นนี้นะครับการันตีเลยนะครับแล้วก็ให้ต้นนี้ไปอีกนะครับปลาคาร์ฟนะครับลายโอรสนะครับนี่รับรองว่าเปิดหน้าแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่6นะครับผมแบ่งให้ FC พิเศษจริงๆนะครับสวนคุณกวาง Channel ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับให้ไปในราคาเพียง145 บาทส่งฟรีนะครับจัดไปเลยนะครับต้นนี้โหการันตีนะครับสวยมากจริงๆครับนี่ใบกลมขาวบริสุทธิ์มากเลยนะครับแล้วก็ให้เป็น โอรสนะครับนี่ปลาคาร์ฟเข้าแน่นอนครับตอนโตนะครับเดี๋ยวเลี้ยงไปเดี๋ยวก็สนุกกับเขานะครับในการเปลี่ยนใบ หลอดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับทักเข้ามาเลยนะครับและบอนสีนะครับคู่ที่7นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับต้นนี้เป็นใบกลมเม็ดสวยนะครับนี่เป็นลูก ราชาวดีนะครับและต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ด่างนะครับที่พิเศษกว่านั้นก็คือแทนมีประมาณ 4-5 ต้นในกระถางนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับคู่นี้นะครับคู่ที่7เอาไปในราคาเพียง130 บาทส่งฟรีนะครับสวยมากๆเลย1ต้น2ต้นใหญ่3 4 5 6 6ต้นเลยนะครับ130 บาทส่งฟรีนะครับจัดไปนะครับสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับและคู่นี้ก็เป็นคู่ที่พิเศษอีกแล้วนะครับแสงอาจจะส่องนิดนึงนะครับนี่หน้าสวยมากนะครับบอนสีหน้าแบบนี้โตไปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับเพราะผมเลี้ยงมาเยอะมากๆเลยนะครับนี่แต่ว่าเขายังไม่เปิดเฉยๆนะครับลูกเจ้าวังเหมือนกันนะครับต้นที่1นะครับนี่เห็นไหมครับสวยนะครับออกโอรสปลาคาร์ฟนะต้นที่2นะครับใบกลมตะมุตะมินะครับมากมากเลยกระถางนี้มี2ต้นเลยนะครับอาจจะเป็น3ต้นก็ได้นะครับใบกลมตะมุตะมินะครับคู่นี้นะครับผมให้พิเศษสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel เหมือนเดิมนะครับเอาไปใน ราคาพิเศษจริงๆนะครับ130 บาทส่งฟรีจัดไปเลยนะครับ และบอนสีที่จะมาแบ่ง FC ทุกท่านอีกหนึ่งต้นนะครับก็ชื่อว่าโชคล่ำซำนะครับพิเศษสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับโชคล่ำซำต้นนี้ใครสนใจนะครับด่างสวยมากแล้วนะครับนี้ใครอยากได้นะครับโชคล่ำซำต้นนี้เอาไปในราคาเพียง101 บาทส่งฟรีนะครับจัดไปสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel กันเลยทีเดียวนะครับที่อื่นยังขายอยู่200เลยนะครับนี่ที่นี่จัดไปเพียงแค่101 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ FC สวนคุณกวางนะครับ และ EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณ FC สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับนี่เรามีบอนสีที่เป็นไม้ใหม่ของสวนเรานะครับชื่อว่าฟ้าประทานพรนะครับเร็วๆนี้นะครับก็จะมีมาแบ่ง FC ทุกท่านแล้วนะครับเป็นบอนฟอร์ม compact ทรงเตี้ยใบสวยมากเลยนะครับต้นแม่เขานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับฝากติดตามฟ้าประทานพรของสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่ง FC ทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ